ดูฮะบรรยากาศเช้าๆ หมอกสวยๆนะฮะเป็นบรรยากาศที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศของเลาะทั่วไทยครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาชมบรรยากาศสุดคลาสสิกครับผมกับนี่เลยครับหมู่บ้านรักไทยอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ พอเราสองคนนะครับไปถึงหมู่บ้านรักไทยนะครับจากนั้นก็เช็คอินเข้าที่พักที่พักที่รักไทยเนี่ยก็มีหลายที่อยู่นะครับคราวนี้เนี่ยพวกเราเลือกที่จะพักที่ลีไวน์รักไทยครับซึ่งเป็นที่พักที่ตั้งอยู่บนเนินสูงนะครับก็อยู่ติดกับชาสานะครับผมสำหรับ ลีไวน์รักไทยนะครับที่พักก็ต้องบอกว่าเป็นที่พักที่สวยงามนะครับผมตกแต่งด้วยบ้านดินปั้นอิฐนะครับผมสีสวยงามนะครับผมมีความคลาสสิกมากๆนะครับรวมถึงบรรยากาศภายในอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับว่ามีความผสมผสานนะครับระหว่าง บ้านที่มีความคลาสสิกจากการปั้นดินเผาสไตล์คล้ายอิฐส้มนะครับผมรวมถึงการออกแบบภายในคล้ายๆแนวสไตล์มินิมอลนะครับซึ่งก็เป็นสไตล์ที่หลายๆคนนะครับชื่นชอบนะครับ สำหรับการเดินทางไปหมู่บ้านรักไทยนั้นนะครับจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนใช้ทางหลวงหมายเลข 1095 ครับเส้นทางเดียวกับไปปายนะครับออกจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนประมาณ 15 กิโลเมตรจะมีทางแยกให้เลี้ยวซ้ายไปเส้นทางภูโคนเลยนะครับจากนั้นเนี่ยตรงไปเรื่อยๆครับจะผ่านภูโคนผ่านน้ำตกผาเสื่อ พระตำหนักป่าตอง ทางจะชันแล้วก็มีโค้งหักศอกเยอะพอสมควรเลยนะครับต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลยทีเดียวครับ เลยบ้านรวมไทยไปประมาณ 7 กิโลครับก็จะถึงบ้านรักไทย รวมทางจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนมาถึงหมู่บ้านรักไทย ก็ประมาณ 44 กิโลเมตรนะครับ เริ่มต้นกันที่ยกชาร้อนๆสักแก้วครับแหม สุดยอดกันเลยทีเดียวนะครับ และนี่คือแม่น้ำอยู่กลางหมู่บ้านรักไทยนะครับ พร้อมกับบรรยากาศที่เงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนและด้านล่างนั้นเป็นเรือบริการให้กับลูกค้าครับ
ครับตอนนี้ก็ ประมาณ 7 นาฬิกานะครับ ผมอยู่ที่ หมู่บ้านรักไทยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมลีไวน์รักไทยนะครับ บรรยากาศที่ผมจะให้ทุกท่านได้ดูตอนนี้นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่สวยมากครับ ดูฮะบรรยากาศเช้าๆ หมอกสวยๆนะฮะ เป็นบรรยากาศที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะอยู่ และอยากจะสัมผัสนะฮะ บรรยากาศอย่างนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ แหมเรียกว่าหมอกเยอะๆฮะ ดูฮะหมอกค่อนข้างที่จะ หนาพอสมควรนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั่นนะฮะเป็น สระน้ำประจำหมู่บ้านนะฮะตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่า หมอกยังเยอะอยู่นะครับ ดูฮะความสวยงาม มีโอกาสอย่าลืมครับมาเที่ยวกันครับมาพักผ่อนกันนะครับ เรียกว่าให้ กำไรชีวิตนะฮะ หลังจากที่ลุยงานหนักมาทั้งปีนะครับ แม่ฮ่องสอน ที่หมู่บ้านรักไทยครับ ผมพักอยู่ที่ลีไวน์รีสอร์ทนะครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 44 กิโลเมตรครับ
และอย่างที่กล่าวข้างต้นนะครับว่าบ้านรักไทยแห่งนี้ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนาน ที่ในสมัยอดีตเคยเป็นทหารจีน คณะชาติกองพล 93 หรือที่รู้จักกันว่าก๊กมินตั๋งนั่นเอง ที่ค่อนข้างที่จะมีอากาศเย็นเย็นสบายๆเกือบทั้งปีครับ ยกเว้นช่วงหน้าหนาวนี่แหละที่จะหนาวมากเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลถึง 1,776 เมตรกันเลยทีเดียวครับ
ผู้ชมครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8 นาฬิกากับอีก 35 นาทีนะครับ บรรยากาศตอนนี้นี่ก็หมอกเริ่มบางลงแล้วแหละนะครับผมก็มองเห็นพระอาทิตย์แล้วนะครับ
ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นหน้าฝนนะครับ แต่ว่าความสวยงามของหมู่บ้านรักไทยนั้นนะครับ ก็งดงามนะครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีทะเลหมอกให้ได้ชมกันนะครับ พร้อมกับนั่งจิบชา สบายๆนะครับ เรียกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆครับ เหมือนไม่ได้อยู่ในเมืองไทยกันเลยทีเดียวครับ แถมอากาศก็ยังดีทั้งปีนะครับ แต่หน้าหนาวก็อย่างที่บอกครับว่าจะหนาวจับใจกันเลยทีเดียวนะครับ จะสวยงามแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันกับบรรยากาศที่
เงียบสงบนะครับ แล้วก็ไร่ชารวมถึงได้ทั้งบรรยากาศทะเลหมอกนะครับ ซึ่งก็เป็น สวรรค์ของนักท่องเที่ยวนะครับ เรามองไปด้านล่างเนี่ยแทบที่จะไม่เห็นรถวิ่งเลยนะครับ และนี่ก็เป็น เขาเรียกว่าการ service ของทางโรงแรม ในส่วนนี้จะเป็น พื้นที่ที่โรงแรมดูแลเรานะฮะใน เรื่องของอาหารเช้าสำหรับท่านที่เข้าพักโรงแรม ลีไวน์นะครับหมู่บ้านรักไทยนะฮะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่โรงแรมนะฮะ service อาหารเช้านะครับ ซึ่ง ก็เป็นบรรยากาศที่ น่าดื่มชามากๆนะฮะแต่ว่าผมขอ ดื่มกาแฟก่อนละกันนะฮะเช้านี้ครับ
และเนื่องจากที่นี่เป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนานที่อพยพกันมาตั้งถิ่นฐาน ในหมู่บ้านก็ยังคงวัฒนธรรมแบบจีนอย่างเหนียวแน่นครับ และมีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย มีอาหารการกินแบบจีนยูนาน มีบ้านพักเรือนที่ทำจากดินให้ได้ชม ผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของหมู่บ้านที่นี่ก็จะเป็นชาเช่น ชาชิง ชิง ชาอูหลง เนื่องจากว่าในบริเวณนี้อากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี จึงสามารถปลูกชาและพืชเมืองหนาวได้ดีเลยทีเดียวครับ ซึ่งถ้าใครได้มาช่วงฤดูหนาวก็จะทราบดีว่าในช่วงหนาวเนี่ยตอนเช้าๆอุณหภูมิจะต่ำกว่า 10 องศาเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็นิยมมาเที่ยวทั้งหน้าหนาวและหน้าฝนนะครับผม ซึ่งก็จะมีหมอกให้ได้ชมกันครับ
และนี่คือเมนู มื้อเช้าเมนูแรกของเราในวันนี้นะครับ เป็นการจัดเตรียมให้จากทางโรงแรมนะครับ ซึ่งก็รวมไปกับในราคาที่เข้าพักแล้วนะครับ เอาละเดี๋ยวขออนุญาต จัดการมื้อเช้าก็จะมีโจ๊กนะฮะ แล้วก็มี ผัด มีเหลืองนะฮะ เดี๋ยวว่า หน้าตา อาหาร โดนใจถูกใจผมมากครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าเจ้าขนมปัง ที่คุณผู้ชมเห็นผมทานอยู่เนี่ยนะฮะมีรสชาติที่อร่อยมากนะฮะแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าปาท่องโก๋หรือหมั่นโถหรืออะไรนะฮะแต่ก็เป็นขนมปังที่ทานตอนร้อนๆนะครับจิ้มกับแหมนมข้นหวานสุดยอดเยี่ยมจริงๆครับ แหมและดูคุณแหววนะครับเขา น่าจะมีความสุขกับ หมี่เหลืองนะฮะซึ่งเป็นอาหารรสชาติอ่อนๆนะครับแหม ก็ข้าวต้มก็อร่อยนะครับผม ถูกอกโดนใจแหละนะครับผม แหมหน้าตาอาหารนั้นต้องบอกว่าน่าทานแล้วก็อร่อยด้วยครับ ส่วนไฮไลท์ก็อยู่ที่นี่แหละฮะชาอูหลงนะครับ เป็นชาที่มีกลิ่นที่หอมแล้วก็มีรสชาติเฉพาะตัวมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ อย่าลืมครับ มาบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ก็ต้องมาดื่มชาแน่นอนแหละใช่ไหมนะครับ
ก็จะมีชุดชาให้2ชุดนะครับ แล้วก็ มานั่งดื่มเช้าๆบรรยากาศดีๆนะ ก็จะมี ความคลาสสิกนะฮะของแก้วชานะครับ หอมครับ หอมดีแล้วก็ได้บรรยากาศมากครับ อย่าลืมครับ ถ้าเกิดว่า มาที่แม่ฮ่องสอน มาเยี่ยมชมความสวยงามของ ชาไทยที่หมู่บ้านรักไทยนะครับ โอเคนะฮะ ขอจบคลิปนะฮะ การเที่ยวหมู่บ้านรักไทยนะครับ ไว้กับ บรรยากาศการ ยกชา คารวะท่านผู้ชมครับ มีโอกาสมาให้ได้ครับ กับที่นี่นะฮะ หมู่บ้านรักไทย